นะพอเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนจิตที่เคลื่อนนะสติรู้ทันปั๊บ ความเคลื่อนจะดับจิตจะมีสมาธิอัตโนมัติขึ้นมาแต่อยู่ได้ชั่วขณะเท่านั้นอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็เคลื่อนอีกเคลื่อนอีกรู้อีกก็ตั้งขึ้นมาอีกนะ นี่พอเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้ถี่ถี่ถี่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นในใจนะเหมือนกับว่ารู้ตัวได้ต่อเนื่อง มันจะมีคำว่ารู้สึกมันจะรู้สึกเหมือนว่าต่อเนื่องขึ้นมาความจริงมันคือเกิดดับเป็นขณะขณะขณะแต่ว่ามันรู้สึกได้บ่อยนะหลายแวบรู้สึกแวบรู้สึกแวบรู้สึกเนี่ย ผู้ปฏิบัติคนนั้นจะรู้สึกว่ามันเหมือนรู้สึกได้ทั้งวันเลยนะ อาศัยความรู้สึกตัวอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยใจก็จะตั้งมั่นขึ้นมาใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่หลงไปนะแล้วก็ไม่ได้บังคับไว้ด้วย แม้แต่ถ้าจงใจจะให้จิตตั้งมั่นนะไปดึงบังคับจิตนะจิตจะแข็งไปเลยอันนี้ตึงเกินไป นะแต่ถ้าเราจิตมันเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้อาศัยสติรู้ทันจิตที่เคลื่อนนะจิตจะตั้งโดยที่ไม่ได้บังคับนะ อันนี้จะตั้งมั่นได้พอดีเป็นทางสายกลางได้ พอจิตตั้งมั่นแล้วก็ใช้หลักเดิมอีกแล้วมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง นะถ้าทำสมาธิมาด้วยวิธีนี้นะจะรู้ทั้งกายรู้ทั้งใจแหละร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวก็รู้สึกแล้วแต่ว่าอารมณ์อะไรเด่นก็รู้อารมณ์นั้นนะ อย่างคนส่วนใหญ่ที่เรียนตามที่หลวงพ่อสอนนะพวกเรารู้สึกไหมร่างกายเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกใช่ไหมจิตใจเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกเพราะเราฝึกมาแนว ที่ว่าจะใช้คณิกะสมาธิเป็นขณะขณะนี่แหละ นะตรงที่มันเป็นขณะขณะเนี่ยแล้วสติมันฉลับไปรู้กายนะใจถ้าตั้งมั่นอยู่ก็เห็นกายไม่ใช่เรา นะตรงที่สติมันฉลับไปเห็นความสุขความทุกข์นะใจมันตั้งมั่นเป็นคนดูก็จะเห็นความสุขความทุกข์ไม่ใช่เรานะ สติไปเห็นกิเลสเข้านะใจตั้งมั่นเป็นคนดูอยู่ก็เห็นกิเลสไม่ใช่เราอีกนะ เนี่ยมันจะเห็นตัวนี้ได้ชัดนะ ได้รู้ได้ทั้งกายทั้งใจถ้าฝึกมากๆเนี่ยกระทั่งนอนหลับนะพลิกซ้ายพลิกขวายังรู้เลย ใครใครทำได้บ้างแล้วใครรู้สึกตัวได้บ้างตอนนอนไม่ได้ตลอดทั้งคืนนะนะเป็นช่วงๆรู้สึกไหมยกมือหน่อยซิมีไหม เออนะอย่างเนี้ยแสดงว่าขยันภาวนา นะหัดเจริญสติอยู่ธรรมดานี้แหละนะถึงเวลาหลับนะ มันยังทำเองเลยเพราะงั้นถ้าฝึกจนถึงขนาดหลับแล้วสติเกิดได้เนี่ยนะ อย่ากลัวเลยนะถ้าจะตายตายดีแง่ๆเลยตายดี <laughs> เพราะอะไรเวลาเราจะตายนะมันจะมีนิมิต นิมิตนั้นก็จะคล้ายๆความฝันนะ จะฝันไปถึงอนาคตที่ที่เราจะไปเกิดก็ได้นะฝันไปเห็นต้นงิ้วกระทะทองแดงนะ พอใจมันเห็นปุ๊บใจมันกลัวนะสติจะระลึกเองเลย ความกลัวขาดสะบั้นนะนรกนั้นหายไปเลยเพราะสติเกิด สติเกิดเมื่อไหร่นะ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเกิดไม่ได้หรอกเพราะจิตเป็นกุศลไปแล้วนะ หรือบางคนก็มีนิมิต เคยทำกรรมอะไรซ้ำซากอย่างเช่นเชือดคอไก่ทุกวันเลย พอถึงเวลาจะตายนะก็เห็นไก่ถูกเชือดคอเชือดไปเชือดมาตัวเองก็โดนด้วยอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นนิมิตพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ ถ้าเราเคยฝึกสติเราชำนาญนะจะเห็นด้วยจิตตกใจขึ้นมา กำลังจะถูกเชือดแล้วจิตตกใจแล้วเนี่ยสติดีดผางขึ้นมาจิตตั้งมั่นขึ้นมานะไม่ตกนรกแล้วนะจิตไม่ไหลไปตามนิมิตอันนั้นละ หรือบางทีก็เห็นอุปกรณ์ในการทำชั่วนะเห็นปืนเห็นอาวุธอะไรที่เคยเอาไปทำร้ายคนอื่นนะจิตใจเศร้าหมองจิตใจโกรธแค้นจิตใจกลัวอะไรขึ้นมา เนี่ยมันก็ดูดเราตกนรกไป นะ ตรงที่นิมิตมันเกิดนะนิมิตไปเห็นสิ่งที่เกิดเราจะไปเกิดก็ได้ที่ที่จะไปเกิดใหม่ก็ได้นะ เห็นกรรมที่เราเคยทำจนชินก็ได้นะหรือเห็นอุปกรณ์ในการทำกรรมที่เคยทำมาจนชินก็ได้ เนี่ยนิมิตเวลาที่จะตายมันจะมีแบบเนี้ยแล้วจิตมันจะเข้าไปจับ ถ้าเป็นนิมิตที่ดีนะก็ไปสุคตินิมิตที่เลวก็ไปทุคติแต่ถ้าเราฝึกจนจิตใจชำนาญขนาดฝันร้ายปุ๊บสติเกิดปั๊บเนี่ยนะอย่าไปกลัวแต่ว่าห้ามไปทำชั่วนะถ้าทำชั่วเดี๋ยวสมาธิเราเสื่อม คุณงามความดีเราเสื่อมฝันร้ายเลยกระโดดเข้าไปใส่มันเลยคราวนี้นะ เพราะถ้าเราฝึกจนกระทั่งฝันขึ้นมาแล้วสติยังระลึกได้เนี่ย แทบจะเรียกว่าไม่ต้องกลัวตกนรกแล้วไม่ต้องกลัวไปอบายนะ เพราะฉะนั้นขยันภาวนาไว้ขนาดไม่ได้พระโสดาบันได้ขนาดที่ว่านี้นะ ก็ไปได้ดีแล้ว ในตำราเขาพูดถึงคำว่าจุลโสดาบัน พระจุลโสดาบันเนี่ยในตำราบอกว่าเป็นคนที่ได้สัมมาสนญาณ สัมมาสนญาณก็คือการที่รู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เพราะว่าร่างกายเมื่อก่อนหน้าตาแบบหนึ่งร่างกายเดี๋ยวนี้แบบหนึ่ง เห็นว่าจิตใจก็เป็นของไม่เที่ยง นะจิตใจแต่ละวันเนี่ยไม่เคยเหมือนกันเลย คือไม่ได้เห็นลงปัจจุบันนะแต่เห็นด้วยการเปรียบเทียบเอานี่เรียกว่าสัมมาสนญาณนะแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆนะคนที่จะปิดอบายได้หนึ่งชาติเนี่ยนะคือคนที่สติมันเกิดโดยไม่ได้เจตนาให้เกิดนี่แหละนะค่อยๆฝึกให้มากเลยพอนิมิตไม่ดีเกิดปุ๊บสติเกิดนะอันนี้เราจะซ้อมได้นะเวลาฝันร้ายพวกเราใครยังฝันร้ายบ้างยกมือซิ ยกมือเลยใครยังมีความฝันร้ายบ้าง แล้วในฝันร้ายแล้วคนไหนมีความรู้สึกขึ้นมาได้บ้างยกซิ มีนะโอ้ได้เยอะนะ ค่อยสมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อประโมทหน่อยนะไม่ใช่ฝันร้ายแล้วก็โอ้ตื่นขึ้นมาเหงื่อแตกพลักๆนะสยดสยองนะหันซ้ายหันขวานึกว่าเขายังไล่วิ่งไล่ฆ่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ งั้นสติมันอ่อนไป เนี่ย